ดูดิ สามสิบเก้าบาทเนี่ยมาพี่น้อง อืมใครชอบแบบนี้
มาเมื่อเช้า น้ำมะพร้าว ย่าเล็กมาสั่งมาทำก่อนกิน
อ๋อหลวงพ่อเมตตาสี่สิบเก้าบาท ไม่รู้จะ นี่ทุกคนหลวงพ่อพุทธเมตตาสี่สิบเก้าบาทเองทำไมถูกอย่างเงี้ยตา
ครับ ก็เขาน่าจะเขา
อ๋อตามศรัทธาใช่ไหม
ครับเขาปล่อยอย่างนี้
สวยดีจังเลยเนาะ
ครับ
สาธุเดี๋ยว ให้ขายของได้จะมาเอาหนูว่ามัน มันถูกดีจังเลยเนาะไปตั้งหน้ารถได้ใช่ไหม
หน้ารถหน้าบ้านหน้าหัวนอนบนหิ้งพระได้หมดเพราะเป็นเสมา
อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
ของสูง
ให้ได้เงินมาซื้อในเด้อหลวงพ่อเอ้ยให้ลูกขายของดีๆในเด้อ ให้ขายสบู่ล้างหน้าได้หลายๆให้มีเงินกลับมาบูชาเนี่ย มีแต่คนรักเมตตาเด้อ เนี่ย เดี๋ยวมีบ้านของเจ้าของก่อนพี่น้องจะเอาแบบนี้กลับไปอยู่บ้านด้วย สวยดีนะ เนี่ยใครชอบอยากบูชามาบูชาอัดคลิปลง ช่องลุง ก็เลยอัดคลิปมาบอกหมู่หาเขามักให้เขามาบูชาอยู่วัดบัวขวัญ อันนี้ทุกคนนี่พระพุทธเมตตาเนี่ย ที่อยู่บนโบสถ์วัดบัวขวัญเนี่ยสวยมากนะ แต่อย่างเช่นนี่ อันนี้ตั้งหน้ารถยี่สิบเก้าบาทเอง นี่สามสิบเก้าสำหรับใครที่นับถือปู่ศรีสุโธ
อืมถูกทุกคน
อืม มีทุกอย่างเห็นปะ ขยันหาเงินกันแล้วลุงเอ้ย ไอ้แฟนก็ให้มื้อนี้มาบ่กี่บาทนึงดอก
มาเข้าเลย
ค่าลังขายของอยู่ มาหาทำบุญจะได้สงบสุขแน่ห้างเทียก็ได้
อธิษฐานเราอยากได้เราก็อธิษฐานเอาสำเร็จแล้วก็มาแก้
อืม จ้ะ จ้ะ
เมื่อวานมันก็เอาปลาทูลุงนั่นแหละ ทอดไปกินตอนเช้า
ดูเรียงไว้ไหมอ่ะ